ยองสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วที่ช่อง Spider Monkey Dance มี sound effect ด้วยหนึ่ง นะคะวันนี้เราก็จะมาทำ reaction ของ Jackson Wang ที่เรารอคอยนะคะก็คือพี่แจ็คอะออกเพลงบ่อยมาก แอบฟังก่อนตลอด ไม่เคยเลยที่จะแบบได้มาทำ react เพราะว่า อดใจไม่ไหว ฟังก่อนตลอดแต่รอบนี้ค่ะเราอดทนมาอย่างดี เราจะมาฟังกันก็คือเราช้าไป5 ชั่วโมงเพราะว่าตอนเช้าเรามีสอบแล้วเราต้อง ทำสมาธิในการเพ่งเล็งกับการสอบเข้าใจปะไม่งั้นเราจะไม่รอดก็คือเราต้องปล่อยพี่แจ็คเหงาหงอยเศร้าซอยอยู่ก่อน มาค่ะ ช้าขนาดนี้แล้วมาเลยมาเริ่มเลย อุ้ย หล่อมาก ลุคแรกก็คือหล่อมาก
We fell in love on Geary Boulevard, hey,
พนักงานออฟฟิศหนึ่ง อุ้ย
with the sun coming down on the front of my car,
พี่แจ็คหล่อมากอะเอาดี
hey.
ๆ
Felt something like an 80s movie, yeah. Felt something like you never lose me, yeah. So why we gotta check into the heartbreak hotel?
อุ้ย
Oh hell,
หล่ออุ้ย
you know me better than myself. I don't wanna go home, no way.
เชี่ย MV เท่มาก
Without you, ain't gonna be good for my health.
ใดๆคือ ย้อนหลังใดๆคือ เท่มาก
And every road map leads straight to your heart. So I can't leave it tonight. No, not tonight. 'Cause who's gonna drive you home
อุ้ย แก่ใครช่างกล้าท
when you've had a crazy day? Who's gonna dry your eyes when your tears fall like the rain?
ำลงได้ไงก่อน
Tears fall like the rain. I think we live in a homemade video,
อุ้ยแก
yeah. But it's like you and I rewind to the low and slow,
ของยูยอมว่าหนักแล้ว
hey. I wish that we could reverse it, yeah.
แจ็คสันหนักกว่า ก็คือคิวบูมา ไม่หยุด
I wish that we could be perfect, yeah. So why we gotta check into the heartbreak hotel?
อุ้ย
Oh hell, you know me better than myself. I don't wanna go home, no way. Without you, ain't gonna be good for my health. And every road map
อุ้ยมัน
leads straight to your heart.
แก
So I can't leave it tonight. No, not tonight. 'Cause who's gonna drive you home when you've had a crazy day?
อุ้ยจะร้องไไห้
Who's gonna dry your eyes When your tears fall like the rain,
แก น้ำตาจะคลอเบ้าแล้ว
tears fall like the rain.
อ่ะ
So who's gonna drive you home?
มันดูแบบ มัน ดูเจ็บมากอ่ะ
Who's gonna drive you home? And I'm 80 miles from going insane. I've been missing those days. So baby, let me love you. We fell in love on Gary Boulevard.
อุ้ย
We fell in deep, we fell so hard.
พี่เจ
Maybe one more cruise will make it alright.
อุ้ย ร้องไห้ตามจริง
While you hold my hand from the passenger side.
โอ้ย
Yeah. 'Cause who's gonna drive you home? Baby, who's gonna drive you home?
แก
When you've had a crazy day. When you had a crazy day. Who's gonna drive your eyes? When your tears fall like the rain. Tears fall like the rain. So who's gonna drive you home?
อุ้ย
Who's gonna drive you
อุ้ย แรงมากแผ่วพราวมาก
And I'm 80 miles from going insane.
โอ้ my god
I've been missing those days.
พี่เจ
So baby, let me love you. So who's gonna drive you home?
ท่องไว้มันคืองานมันคืองาน อุ้ย แก คือหนังอุ้ยตกใจตกใจ sound effect ขอโทษขอโทษขอ มันคือหนังเรื่องหนึ่งอะ คือหนังที่แบบเป็นหนังเลยอะสารภาพว่า ยังไม่ทันได้ตั้งใจฟังเพลงอะ ไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงเลยจริงๆคือ MV คือแย่งซีนไปหมด MV คือคุณภาพ ทีมหวังก็คือรักษาคุณภาพได้ดีมาก เฮ้ย MV นี้คือแบบทั้งการเล่าเรื่องทั้งแบบจังหวะการนำเสนอต่างๆใดๆมันแบบ มันดูเป็นศิลปะที่เราไม่ต้องฟังเพลงรู้เรื่องก็ได้อะแต่ว่า สามารถสื่อให้เรารู้ได้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรกับเราเขาต้องการจะพูดอะไร สิ่งที่เขาอยากพูดอะคือเขาถ่ายทอดผ่านเพลงออกมาได้อะคือมันเป็นสิ่งที่ มหัศจรรองหันกรันยอมากเว้ยแก แต่แอบอิจฉานางเอก MV นะถึงจะมาแค่แบบ มาแค่จิบจอยแล้วก็มาแบบเป็นซีนอกหักเป็นซีนแบบใจเจ็บใดๆแต่ก็แบบ อิจฉา อิจฉาจังเลยอยากเป็นนางเอกเอาหน้าตัวเองไปแปะไว้ได้ไหม นางเอก MV ก็คือแบบชนะ ทุกคนนะฉันเชื่อนะว่าเธอนั้นอิจฉาตาร้อนอยู่ ฉันรู้นะ เพราะฉันก็เป็น อ่ะนั่นแหละค่ะทุกคนก็ ยังไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงเดี๋ยวจะไปตั้งใจฟังเพลงอีกรอบหนึ่งนะคะใครชอบ ก็ตามไปดูแบบเต็มๆได้ ถึงแกจะไม่รู้จัก Jackson Wang แกก็ไปฟังเพลง เพลงเขาดีมากดีทุกเพลง เพลงโจ๊ะโจ๊ะก็คือแบบพี่แจ็คทำได้โจ๊ะจริง เพลงใจเจ็บก็ใจเจ็บจริง คุณงานคุณภาพ ไปหาดูได้นะคะ พิมพ์ชื่อไปนะคะ ทีมหวังหรือไม่ก็ Jackson Wang แล้วก็ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่ด้วยนะคะทุกคน ก็สามารถไปจับจองกันได้นะคะ ถ้าใครมีเงินนะคะ ก็ซื้อเผื่อด้วยนะคะ ถ้าใครมีเงินซื้อเผื่อด้วยนะคะ ทางนี้ก็ กินแกลบอยู่ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย